สวัสดีครับพบผมไคเปอร์อีกครั้งแล้ววันนี้เราอยู่ใน Garry's Mod Prop Hunt เราไปชมกันเลยดีกว่าครับ
ถอย
อ้าวอะไร
รู้ได้ไง
ดันทำให้นั่นตั้งขึ้นซะงั้น
อืม
เฮ้ยเขามีคน
ไปแล้วเว้ยไปแล้วไม่อยู่แล้ว
อีกคนนึงอยู่แถวนั้น
อยู่แถวไหนแถวเนี้ยนะ แถวนี้เหรอ แถวนี้เหรอ
ยังไม่ยอมไป
ไม่ใช่
รู้จักเพลงของโจอี้บอยไหมแล้วเธอก็อะไรนะ นาทีช้ำกับลำปี
มี
อ่ะ อืม
ช้ำกับลำปี
อืม อืม
อย่าเพิ่งพี่เต้ยพี่ต้นอยู่ไหนพี่ต้น
เดี๋ยว
อ่ะอยู่ดีดี
ดูนะ
โอ
รถสวย้แล้วรถ
อ๋อนี่เป็นหนัง 3D ใช่ไหมที่ออกใหม่
สามี
3D หนัง 3D
ใช่เวลามีอะไรก็ปู้ขึ้นมาอย่างเงี้ย
ใส่แว่นดิ
เว้ย
เกิด
<laughs>
เดี๋ยวแสดงละครให้ลุงดูหน่อยรุด
ไหน โอ้
ทำไมสวยจัง
เออสวยจังเลยแตะหน่อย
มา โอ้
รู้สึกเห็นใจรุดมากอะโดนลุมอะ
อุ้ย ระบบต้นไม้
ทุกคนลองให้โอกาสต้นไม้ต้นนี้ให้ออกไปใช้ชีวิตชีวาแบบว่าโลกภายนอกก่อน
อืม อ่า อ่ะ เรา
เออ
ปะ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 
รดน้ำให้เขาหน่อย
จนจมด้านแล้วหมดบ้านทุกด้านแล้วรุด
อ่ะ นี่ไง
นี่ไงรุด อันนี้ใหม่รุดมีเวลาวิ่งหนี1 นาทีรุดเอา
<laughs>
โอเครุด
ไปเร็ว
เวลานี้
ผมกำลังเยี่ยวอยู่
ไม่ใช่เวลาเข้าห้องน้ำนะครับคุณ ทิชชู่หมดแล้ว
ชิวหมด
ยังธุระยังไม่เสร็จธุระยังไม่เสร็จ อย่าเพิ่ง
ประตู
โอ้ย
เฮ้ย
ธุระยังไม่เสร็จ
ทุกคน
ธุระยังไม่เสร็จเลย
มาห้องน้ำด้านล่างเร็ว
ไหนไหน
ทุกคน
ไหนคะ
ไหน
มาเร็วมาเร็ว นี่
<laughs>
โอ้โห เหม่งเชียว
ธุระยังไม่เสร็จเลยใจเย็นๆเป็น
โอ้ โห
คนหนึ่งเป็นสิ่งที่โซเชียลต้องเคยเล่น
อะไรโซเชียลอีกคน
อะไรอ่ะ
สวัสดีโซเชียล
หนึ่งปลอมอะไรเป็นโซ เชียล
มา
โอ้โห ต่อหน้าต่อตาเลย ต่อหน้าต่อตาเลย อยู่
ลิฟต์เหรอ ใจ
20 วิ
บอกมาเร็ว
เนี่ย
บอกมา
โอ้
บอกว่า
ขนาดนี้
ใครนะบอกห้องนี้ดีนี่ ห้องนี้ดีมากเลย ไปไหนไม่ได้
ดีเขาไม่รู้หรอกเขาไม่รู้หรอกว่ามีห้องนี้อยู่จริงๆ
โหดีจนติดบั๊กเลย
นี่เขามาแล้วเขามาแล้ว
เอ๊ะ
Hello
ไปบอกเขาทำไม
เฮ้ย
โอ้โห โอ้โห เดี๋ยว
หาลอยตัว
เอ๊ะเขาต้องอยู่ในเอ๊ะ ทำไม
ไม่รู้
ไปไหน
สี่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 
<laughs>
อยู่ไหนกัน
เฮ้ยเมื่อกี้เขาเดินผ่านไปใช่ไหม
ใช่
อยู่ไหนอะ
อ่า
เมื่อกี้เขาเพิ่งออกไป
ลุงจำที่
เดี๋ยว40 วิแล้วใบ้หน่อย
อ่ะ
ยิงผมได้ไหมมีคนหนึ่งอยู่ห้องนั้นนะ
จำได้
อะไรมีคนหนึ่งอยู่ห้องนั้น
โอ้โหชัดเจน
โอ้
แล้ว เดี๋ยวเฮ้ยทำไมเดี๋ยว
มีคนอยู่ข้างนอกหนึ่งคน
เอา
โอ
ก็ลุงบอกเดี๋ยวเดี๋ยว
้ย อะไรกันนะมันเปิดเสียงได้ด้วย
ลุงบอกเดี๋ยวเดี๋ยวผมก็ทำให้
มีคนหนึ่งอ่ะ ใช่ตาใบไปแล้ว
ก็เห็นชัดเจน
เฮ้ย
อยู่บนดาดฟ้ากระโดดลงมาหรือไม่เขาเมานะ
อ๋อ
เขางงกับชีวิตนะตอนนี้
เฮ้ยลุงอย่าไปบอกเขาสิ
เขาไม่รู้นะครับว่าเขาจะหาเราจากไหนฮะคนนี้ถือช็อตกันมาครับเข้าไปในประตูแล้ว เขาหันหลังไปที่ เขากำลังเดินงงๆ
เขารู้แล้วเราอยู่ไหนเราอยู่ในบ้าน
อืม อยู่แถวนี้ไหมเนี่ย
บอกแล้วอย่าไปบอก บอกแล้วอย่าไป บอกแล้วอย่าไปบอก
โมขึ้นเร็วขึ้นเร็วหลัง นั่นน่ะปลาตายกัน
ไอ้รุด โอ้โห
เขากำลังเสริมเขากำลังเสริม
การหลอกล่อขั้นเทพ
ไส้กรอกไส้กรอกถลาย
เย
อุ้ย้ อุ้ย
โอ้
เย้
ชนะ เขาอยู่บนบกหรือใต้น้ำเนี่ยเฮ้ย
ดึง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 
รุด
ช่วงนี้นะครับแมคโดนัลล์มีชุด Happy Meal ให้คุณได้อร่อยอิ่มน้ำใจ
ไอแฮปปี้มิวนี่คุ้นๆนะ
<laughs>
ยังไม่
เฮ้ยรุดช่วยลุงด้วยรุดลุงโดนขังรุด
ไม่ปลามันก็จับได้ ไม่ปลามันขยับได้
เฮ้ยฉลาม
โอ้ย
มีการปลอมเป็นฉลามด้วยนะฮะ
ใช่แล้ว
โอ้ย
นี่แหละครับ
โอ้โห
นี่แหละครับใบแค่นั้นเลยครับ
นี่คือโมขยับตัวตลอดเวลาไม่ได้อยู่นิ่งๆเลยอ่ะจริงๆ
เป็นปลาสักตัวในนี้แน่ ตามเขา
ไหน
เร็ว ตามเขา
เขาอยู่ไหน เขาอยู่ไหน
เขาวิ่ง
ไว้
ว่ายผ่านหน้าใครด้วยไม่สงสัยเลย
ไว้
หน้าไปแล้วก็บิน
ไว้
ไปแล้ว
ไว้ผ่านไปแล้ว โอ้โห
เย่ เย่
มาบินเนียน
โอ้ย
เดี๋ยว
เอ๊ะทำไมลุงเนียนจังเลย
สี่คนด้วยนะ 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 ไปแล้วเว้ยอยู่
ลุงแล้วลากลุงไปไหนอ่ะ
เอ้ย
ไม่รอดแล้ว
เอ้ย
ไม่รอดแล้วอย่างนั้น
โอ้ ไปแล้วเว้ย อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวใครคิดเหมือนกันเนี่ยใครคิดเหมือนกันเนี่ย
โอ้
เหมือนกัน
พี่เองพี่เองพี่เอง
เหมือนกันเหรอ
โอเค
คิดเหมือนกันเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรามา
ไอคิดเหมือนกันเนี่ย
ว้าว
อ้าว แม่ สวัสดีฮะ เป็นยังไงบ้างเนี่ยไม่ได้เจอท่านนานเหมือนกันนะครับแหม
อ๋อ
หลับตาเหมือนเดิมนะฮะว่าไงครับท่าน
โอ้
วันนี้ท่านจะมาโชว์ skill อะไรให้เราเห็นเป็นพิเศษ เดี๋ยว
โอ้ย
โอเคครับท่านว่ามาต่อ ว่ามาต่อฮะ
พอเล่นมายากล
เมื่อกี้ ท่านจะว่ายังไงนะฮะ โอเคฮะโอเค
เออ อืม วันนี้นะ
วันนี้ท่านจะโชว์ความสามารถพิเศษใช่ไหมครับทุกคนมาตรงหอเร็วโอเค
ครับผม นี่
นับ3 2 1นะฮะ
ครับผม
3 2 1อันนั้นนะ skill คนนี้นี่
อยู่ไหนกันเนี่ย
เดี๋ยวจะปลอมเดี๋ยวรุดเฝ้าไว้นะฮะเดี๋ยวผมไปเอาของอย่างอื่นมาก่อน
อยู่ไหนกันนี้
เดี๋ยว
โอ้โห
เราต้อง รุดเฝ้าไว้นะรุดเฝ้าไว้นะเดี๋ยว โอเคอยู่นิ่งๆ โอเคครับ เราจะมีการปล่อยกลวยลงน้ำนะฮะ นโยบายปล่อยกลวยลงน้ำพร้อมแล้วครับ พร้อมนะฮะ
ครับผม
โอเคนะครับ โอเคเราจะมีการปล่อยกลวย
ลอยอืดเลย
ไฟดับไปพร้อมกัน
โอ้โห
เอาแล้ว
เห็นเขาเมื่อย อ่ะให้เขานั่งหน่อย อ้าว
เดี๋ยว
อืม
ถอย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 
เอ้ยทำไม
เอ้ยเดี๋ยว
มันมีอะไร
ล่ารุดอย่างสุดกำลังครับ มีนายคนหนึ่งฮะสองคนนี้ ชื่อสตาร์ไลท์กับลูซิเฟอร์นะฮะ อยู่กันสองคนคนหนึ่งลอยแล้วคนหนึ่งกระโดดไปมา โอ้โหมีการปล่อยปลา ไม่ใช่ปล่อยปลาเขาปล่อย ไม่ใช่ปล่อยปลาเขาปล่อย ชา แล้วทีมเราเป็นฝ่ายชนะ3 2 1 โอ้โห
โอ้
เ
สุดยอดครับ
โห
ออ
แม่ จริงๆครับโอ้โหไม่อยากจะเชื่อ
ผู้ชมค่ะ
เอ้าเราเป็น hunter เนี่ยลืม
ตาหน้าไม่ตั้ง
มันเข้าไม่ได้
โอ้ โห เสียใจ แหมสถานที่นี้
จอบุกเลยเนี่ย What you gonna do? What you gonna do? Come got for you.
โอ้เป็นสถานที่ที่ช่างมีความเป็นธรรมชาติยิ่งนัก
ธรรมชาติใช่ไหม
เขาไม่สงสัยด้วย
เขาไม่รู้เลยว่าที่เราแหวกว่ายอยู่ เอ้ยไม่ใช่ที่เราอยู่นั้น
เขาหลุดเขาปล่อยไก่แล้ว
<laughs>
แหวกว่าย
เรา
ปลา
เป็นสิ่งมีชีวิตสีน้ำตาล ตัวเล็กๆน่ารัก มี สิ่งวงกลมสองข้าง แหม
เราพยายามทำร้ายปลาฮะ
เอาละฮะ
ฮัลโหล ฮัลโหล
อย่าจ้องกันอย่างนั้นสิจ๊ะ ไม่เอา ปิดไฟ
รถอยู่ไหนรถอยู่ไหน
อยู่ข้างในลุง
ข้างในไหน
อยู่ในกรง
โอ้
โปเช่ดูนี่สิโปเช่
อ๋อในกรง
ฮัลโหล
ไหนคะ โล
ไหนไหน ไหนไหนอยากมีส่วนร่วมบ้างเปิดเกตก่อน ปิดเกต โอเค
ฮัลโหล
โล
ฮัลโหล
อา
Yo
เฮ้ยเดี๋ยวทำร้ายสิ่งแวดล้อมได้
What's up?
ไม่เอา
ไงขวดน้ำน่ะ
เดี๋ยวไปเฝ้าก่อนมันมีตัวนึงพยายามจะหนี
เออ
พี่บอ
โอเคเดี๋ยวลุงเฝ้าที่นี่เอง
เอ้ยโย what's up? Yo.
โอ้โห
โอ
ขวด้น้ำเปิดไฟได้
เขาบินขึ้นไปแล้วเขาบินขึ้นไปแล้วเขาลงกลับมาจุดเดิม
เขาก็ยังเปิดไฟอยู่ครับ เขายังเปิดไฟอยู่
เขาพยายามมาตามขวดใบนั้นไปอยู่อะ
เขาพยายามยิงขึ้นสู่ด้านบนท้องฟ้า
พอกดติด
ขวดติด
ขวดติด เฮ้ย ยิงไม่เป็นไรเลยขวดติด
เอาละครับตอนนี้ เอาละครับ ก็ขอจบคลิปตรงนี้เลยละกัน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าคราวหน้าถ้ามีโอกาสสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม